คอนเซปต์ก็คือ Variety that is one ครับ
อาจจะเป็นแบบคู่สีที่เป็นแบบว่าเออโทนเย็นทั้งคู่ โทนแบบ summer อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกของริวมีสีม่วงด้วยนะ
อ้าวเหรอ
แต่ริวลดไปแล้วก็เลยเป็นสีน้ำเงิน รู้สึกว่าน่าจะเข้ากว่า
แต่จริงๆ เลข สิบเอ็ดสำหรับแอน แอนถือว่าเป็น lucky number นะคะ เพราะแอนก็เกิดวันที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด เรารู้สึกเลข หนึ่ง เป็นเลขที่แบบ lucky ทั้งนั้นไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนของทุกธุรกิจเฮ้ย
เรากันยา
เดือนมันกันยา
เรากันยา
เฮ้ยแอนนับผิด ล้าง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 
ใครนะครับที่ไม่ทันไปหยิบเล่มจริงๆของปฏิทินก็สามารถดาวน์โหลดรูปไปทางสาม plus ครับ
บอกเลยว่าโซะแน่นอนค่ะเดือนกันยาค่ะ ฝากด้วยค่ะ